ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกสี่กักพญาศรีนะครับ นะฮะ เรามาแยกฝั่งที่มีธนาคารธนชาตินะครับ เดินตรงสี่แยกลงมาหน่อย นะฮะ นะครับ วันนี้จะมาทานก๋วยเตี๋ยวหมูเจ้าอร่อยครับ เก่าแก่ตั้งแต่สมัยผมเป็นนักเรียนนะฮะเจ้านี้ นี่ครับผมโชคดีมากเขาอยู่ครับเปิดวันนี้
อ๋อนี่เก็บร้านเหรอ
<laughs> หมดแล้วเหรอ
โอ้บอกว่านั่งดี
เก่าแก่มากนะครับเจ้านี้
คิดถึง
ผมทานเนี่ยผมเป็นนักเรียนเนี่ย
โอ้ยมีเมียแล้วก็
นี่ดูตับนะฮะดูการหั่นตับตับมันเป็นตับนะ
เดี๋ยวเข้ามา
กระเพาะเป็นกระเพาะนะฮะเนี่ย นี่นะฮะนี่กระเพาะนี่ให้อย่างนี้ครับ นะฮะ มาร้านนี้เนี่ยถามราคาให้รู้เรื่องก่อนนะเดี๋ยวทะเลาะกัน
ราคาก็ตามใจเลยค่ะ ไม่ได้ตามใจคนกิน
ก็ตามใจคนกินเนี่ยนี่นะน่าทานมากยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม คิดถึงนะ มาเนี่ย
เออ
โอ้โหนี่มาช้านิดเดียวหมดแล้วนะเนี่ย
หมดเมื่อวานก็หมด
นะโอ้โห
เมื่อวานก่อน
เจ้าเก่า
คนหนึ่งสั่งมา30 กว่าห่อ
นี่นะครับ ร้านจะอยู่ในซอกนะครับหลังร้านอะไรเต็กไทยนะครับเนี่ยนะ เก่าแก่ฮะทุกคนรู้จักดี นี่แล้วตู้ไขหายไปไหน
เขาตีกระจกแตกไง
ใครตี
ขโมยไง
อ้าวโดนขโมยเจ้าถิ่นนี่นะโอ้โหเป็นไปไง
แล้วรู้จักเขี้ยวงูหักนะ แหม
<laughs> เมื่อไหร่ครับเนี่ยเมื่อไหร่
ปฏิวัติการเดียว
ละโอ้นี่นะครับ
ถ้าปฏิวัติมันก็
ไม่มีละไม่มีละไม่มีละนี่นะครับ ของผมจานนี้ เนี่ยเห็นแล้วตกใจครับเนี่ยตกใจเลยจานนี้นี่คือคุ้นเคยฮะคุ้นเคยเขาจัดมาให้ นะดูนะครับนี่ครับกระเพาะหมูแบบนี้ฮะ ผมก็ไม่ทำอะไรมาก ทำน้ำจิ้มนะเพิ่มนี่ครับกระเพาะหมู จริงๆนะฮะของจริงใหญ่ขนาดนี้ครับเนี่ยฮะ ตัวกับนี่ฮะ น้ำซุปร้อนๆอร่อยมาก สุดยอดนี่ฮะดูเครื่องเจียวเขาหั่นให้ มาทีไรเนื้อประชดกันฮะ จะเปล่า ชิ้นเบิ่มฮะ เส้นมีนิดเดียวฮะเส้นให้แค่นี้ฮะ นี่ฮะเส้นมีแค่นี้ นี่ฮะดูไส้ นี่ดูแม่คุณให้ไส้มาดู อร่อยฮะอร่อย กี่ปีแล้วเนี่ยร้านนี้กี่ปีแล้ว
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
60แล้ว
ทำไมล่ะเอาที่พูดเรื่องจริงไม่60แล้วนะ
ร้าน
เกิดมาก็มีแล้ว
เหรอ
เกิดมานี่ก็มีก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะฮะเนี่ยนี่รุ่นลูกรับต่อแน่นอน ดูรับต่อแน่นอนอยู่แล้ว เพราะนั้นไม่ต้องห่วงครับ นี่ฮะ อร่อยฮะ ที่เห็นอยู่นี่คือคอหมูนะฮะดูแม่คุณหั่นคอหมูให้ผมทานดู นะ จะไม่มาได้ยังไงครับเนี่ย โชคดีของผมครับวันนี้มายังเหลืออยู่ นะฮะดูฮะนี่คอหมูชิ้นขนาดนี้ครับ อร่อยครับ ที่มันคือเปื่อยนะครับเปื่อยนุ่มเลยเข้าปากละลาย นะฮะเส้นมีแค่นี้ฮะ เขาชื่อร้านอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกก๋วยเตี๋ยว เศรษฐีฮะ ให้เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทานต่อครับต้องแวะที่น้ำซุปนะน้ำซุปเขาเข้มข้นมากอร่อยฮะอร่อยอร่อยมากๆเลย นะฮะ นี่ ไม่ต้องขอจัดมาให้ สดชื่น ไม่มีผงชูรสฮะเข้มข้นนะฮะ อร่อยฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง จริงๆแล้วผมอิ่มแล้วนะครับเนี่ยแต่จะสั่งแบบจานธรรมดาให้ดูเมื่อกี้นี่เขาทำให้คือ ทำในฐานะคนคุ้นเคยนะฮะแล้วบอกเขาแบบไม่เผ็ดนะฮะ นี่นะครับ ธรรมดานี่อย่างนี้ เนี่ย80 บาทนี่ชิมน้ำซุปก่อนนะฮะ โอ้น้ำซุปนี่ต้องมาทานนะสุดยอด เป็นน้ำซุปต้ม ซี่โครงหมูกระดูกหมูเนี่ยนะฮะที่เข้มข้นมาก โอ้โห อร่อยฮะอร่อย เนี่ยว่าจะชามเดียวนะก็ในที่สุดก็จบด้วย2 ชามจนได้ ตับนะฮะตับเป็นตับ นี่ครับตับโอ้โห กระเพาะ ชิ้นอย่างนี้แหละครับ ไส้อย่างนี้แหละครับ ถ้าจะให้ดีโทรเช็คก่อนนะฮะว่ายังเหลือหรือเปล่า ขายหรือเปล่าวันนี้ อร่อยอร่อย